ผมว่าอันดับแรกก่อนตัวเราไม่ทำ
ค่ะ
มันจะช่วยลดได้เยอะนะอย่าไปมองว่าใครๆเขาก็ทำกันไม่ไม่เนาะสิ่งที่ถูกต้องคือสิ่งที่ถูกต้องเหมือนเดิมงั้นไม่ทำก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองก็คือไม่ทนหรือไม่ยอมอ่ะ
อืม
เนาะก็คือเราก็ต้องไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ใครเขาจะมาทำอะไรกับเราแบบนี้ได้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็ต้องไม่เฉย
ค่ะ อืม
ไม่นิ่งเฉยครับเราจะเป็นคนหนึ่งที่จะมีส่วนร่วมในการจัดการเรื่องพวกนี้ให้ประเทศชาติเราดีขึ้นในมุมหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินเขาจะมีมุมคิดอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือว่าเขาอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง
ค่ะ อืม
เนาะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองแล้วก็อยากจะมีความภาคภูมิใจกับสิ่งที่เขาทำแล้วมันประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่เอ่อไม่ได้หวังพึ่งคนอื่นมากอะ
ค่ะ อืม
นะแม้ว่าโอเคบางเรื่องเขาอาจจะต้องได้รับความช่วยเหลืออะไรบางอย่างก็ตามแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่พยายามที่ทำทุกวิถีทางให้ตัวเองดีขึ้นนะครับมีระเบียบวินัยนะครับอดทนกับบางสิ่งบางอย่างได้เพื่อปลายทางอันหอมหวานแล้วก็เมื่อวันนั้นมาถึงเนี่ยเขาก็จะรู้สึกภูมิใจ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีชีวิตการเงินที่ดีแม้ว่าอาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากเนาะมันก็เป็นการเรียกว่าตีเส้นแบ่ง
ค่ะ
เนาะในเมื่อการเงินฉันก็โอเคพอไปไหวไปได้ฉันอาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากฉันมีกินลูกฉันก็อยู่พอไหวฉันก็ส่งลูกเรียนได้มันก็เลยอาจจะเป็นแรงจูงใจที่น้อยกว่าที่เราจะกระโดดข้าม
อื
เส้นอะไรบางอย่างไปเนาะเพราะว่าเราแค่นี้เราก็อาจจะพอไหวพอใจของเรา
ม อืม